สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับ เรามีรถตู้มาแนะนำกันเช่นเคยนะครับนะคันนี้เป็น Toyota ครับ RH30 นะ ค่อนข้างจะคลาสสิกเลยครับนะใครอยากจะได้ไปดูแลต่อครับด้วยจะได้เอาไป ปั่นหรือใช้งานครับลองดูคันนี้ครับเผื่อถูกใจนะครับ คันนี้รายละเอียดครับเครื่องเป็นตัวดีเซลนะครับ 2L นะเครื่องยังดีครับความร้อนไม่ขึ้นนะช่วงล่างดีครับ ขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ ภายในนี่ มีเบาะทำเองนะครับนะสามารถสไลด์ออกเป็นเตียงนอนได้นะครับนะนี่ก็สายแคมปิ้งนี่ก็คงจะถูกใจครับใครหารถ เก่าๆขับขี่เท่ๆนะได้บรรยากาศเรโทรครับก็ลองดูนะฮะ นี่มีตู้เก็บของให้ด้วยนะพร้อมแคมปิ้งครับคันนี้ คันนี้รถ ไม่มีแอร์นะครับเจ้าของบอกไว้เช่นนี้ครับ ก็ใครอยากจะได้ก็ต้องไปติดเพิ่มเอานะครับทะเบียนนี่เป็นประเภทบรรทุกส่วนบุคคลนะครับ นี่ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 79,000 บาทนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับนะ มีเบอร์โทรมีรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยครับ ก็ ยังไงก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนครับเพื่อความสบายใจนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ